เมนูนี้จะทำ เต้าหู้ผัดพริกเกลือนะคะ แต่ว่าใส่หมูลงไปหน่อยนึง ขอเหยาะซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงนะคะ เพิ่มสีสัน ทำไมถึงใส่หมูลงไปเพื่อที่จะแบบไม่ให้มันมีเต้าหู้โดดๆ จริงๆต้องคั่วแห้งๆนะคะ เดี๋ยวผัดให้แห้งๆกว่านี้นิดนึงก่อน เค็มนะ ผัดพริกเกลือก็ต้องอย่างนี้แหละ แล้วก็พริกไทยค่ะ ไม่ใส่เยอะมากนะ เดี๋ยวมันจะเผ็ด แล้วก็เครื่องเทศที่เราคั่วจะมีนี้ค่ะ อื้อหือกลิ่นออกแล้ว กลิ่นพริกไทยแรงมาก นี่ค่ะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็เต้าหู้เนี่ยแห้งแล้ว นี่ค่ะ กับข้าวเจ้านายนะคะ ทำให้เจ้านายทานแล้วนะ เมนูง่ายๆ นี่ค่ะ โอ้ น่าทานมาก ขาดอะไรรู้ไหมคะ แก้วอะลืมต้นหอม จริงๆอ่ะเต้าหู้เราอ่ะต้องชุบแป้งทอดกรอบก่อนนะ แต่ว่าแก้วอ่ะไม่มีเวลาค่ะเพื่อนๆ ก็เลยได้เท่านี้แหละเนาะ ไม่เป็นไร เท่านี้ก็อร่อยแล้วแหละ นี่ ไฟไม่ต้องแรงนะ เพิ่มเต้าหู้อีกหน่อย ไหนๆไหนๆใส่ให้หมดเลย ค่อยๆนะ เพราะว่ามันไม่ได้ใส่แป้งอบผิวเขาไว้ เพราะว่าใส่ไปเมื่อกี้ใส่ทีหลัง อ่ะ โอเคนะคะ เพื่อนๆ ไป ไปทานด้วยกันทีนี้ โอ้โห อร่อยมาก หอม หอมจริงๆ แอบชิมก่อนนะ เพื่อรสชาติสักนิดหน่อย จะเป็นยังไง ต้องผัดแห้งๆอย่างนี้ อืม อร่อยค่ะเพื่อนๆ ไม่เค็มมาก ไม่เค็มละ ไปทำทานกันดูนะคะ เมนูง่ายๆค่ะ เมนูเพิ่มข้าวค่ะ ก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปแก้วตั้งแต่ต้นจนจบขอเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆคะไปทานด้วยกันค่ะ เมนูวันนี้ก็จะเป็น เต้าหู้ผัดพริก เกลือนะคะ อร่อยมาก หอมเครื่องเคียงกระเทียมแก้วจะใช้วิธีสับ พริกแก้วก็จะใช้วิธีสับนะคะ เครื่องส่วนผสมของเราแก้วลืมถ่ายให้ แก้วใส่แค่เกลือนะคะ เพื่อนๆ เกลือนิดนึงค่ะ อ่ะ ปกติเขาจะไม่ใส่หมูกันนะ แต่แก้วอะทำให้เจ้านายแก้วทานแก้วก็เลยขอใส่หมูไปนิดนึง เพื่อที่จะให้มันมีรสชาติของหมูเนาะ ขอขอบพระคุณนะคะ เพื่อนขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอกราบสวยๆค่ะ รักเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ